มาเด้อกินเมี่ยง กินยากๆอย่างละนิดละหน่อย หรือมันขิงเลยตอม
อืม
ขาดยังวะ
ขาดใจ
รอมันก็
แม่แกจังไหนวะคือได้
เอามีดไหมเอานี่ไหมพาไหม ช้อนไหม ชิมกลางนะ
อืม ทำไมเธอปึกจัง
ก็ฉันอยากปึกอ่ะ
ครั้งแรกเลยที่ได้กินเมี่ยง
กินเป็นอยู่บ่
เป็นมากนะ
ว่า
ยัดใส่ปากกระแทบแล้ว
จักแซ่บใส่มีแต่ผักมีแต่อิหยัง
อืมใช่มันกินบางอย่างมันหอม อาหารไม่กินบ้าง
ไม่ไม่ไม่
บอบอแย่งของ
แค่เห็นหน้านี่ก็
อะไร
ไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร
เขาไม่ต้องใส่กุ้งก็ได้
แล้วก็อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้
อันนี้หอมนะเนี่ยอันเนี้ย
มะพร้าวคั่ว ไม่รู้จักมะพร้าวคั่วเหรอ
ก็มะนาวแค่นั้น
ใส่หลาย
แหนมเนื้อดีกว่าอีก พวกมันอ่ะนี่ อันนี้ห้าบาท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  ค่าวัตถุดิบอีก
ไม่ใช่ห้าบาทนะเนี่ย อันนี้ทำยากมากเลยนะ
แก้วเนี่ยนะทำยาก
ๆมะพร้าว
กูหมายถึงแก้วไม่ถึงไม่ใช่หมายถึงวัตถุดิบวัตถุดิบมันเยอะอันนั้นอยู่แล้วมันแพงอยู่แล้ว
มันแพงกว่าวัตถุดิบ
แม่บอกบอกตาแดง อ๋อ ไข่ก็เริ่มเหม็นเน่าแล้ว
โยกิบางอีโยกิ มันใหญ่หรอก
อืม
อะไรอยู่สิ
เห็นหน้าเฟซเต็มเลย
มันอยู่กันเสียงวีหกไง มันออกจากเสียงวีหก ไอ้ยูกิอีตั้งแต่สิบสี่ปีนั่นน่ะ มันมันไปอยู่น้ำไหทองคำ มันเฮ็ดนมบ่วะ
ลำไยไหทองคำเทพเบิร์ดอะไรมุนนี่
มันหยัง
ไม่มีใครสู้ลำไยหรอก
แซ่บเลย
มันใส่มาเนี่ยมันใส่บองอันนี้ดิ
มันหอม
ใบชะพู แล้วมันขึ้นเป็นนั้นอ่ะ กูเหม็นมันชอบกินมัน